สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูรถไทยประดิษฐ์ครับ อันนี้ถึงเวลาทำนาแล้วครับ เขาก็จะ ติดล้อเหล็กด้านข้างครับ อันนี้คลาดครับ เขาเรียกว่าไทยประดิษฐ์ไม่ต้องเดินครับ เรียกว่าไม่ต้องเดิน นั่งขับเลย โอ้ <laughs> ติดล้อเหล็กด้านข้างครับ กันจม กันฟรีครับ นี่แหละคนไทย มีอะไรก็ ดัดแปลงเอาครับก็คือใช้งบประมาณไม่เยอะ ก็ดีกว่าเดินตามครับ <laughs> ไม่เหนื่อย แต่ต้องมีเทคนิคในการเลี้ยวนะ ต้องเขาเรียกว่าเหยียบ ตรงเบรกข้างหนึ่ง เวลาเลี้ยวครับ พวงมาลัยเขาจะนิ่มมากเลยครับ ไม่จมไม่จม เพราะว่ามีล้อเหล็กด้านข้าง อันนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็เป็นคลาด คลาดก็ผลิตขึ้นเองครับ หาเศษเหล็ก รถคันนี้จะเป็นเศษเหล็กนะ เอามาประติดประต่อมาดัดแปลงทำนู่นทำนี่ครับ จนเป็นรถขับได้ โอ้ ดูครับเวลาเขา ถ้าคนไม่ชำนาญการก็คือขับไม่ได้ แน่นอนครับ สุดยอดฝีมือไทย ไทยประดิษฐ์ แต่เขาไม่ได้ทำขายนะเขาทำ ใช้เองครับ เขาประดิษฐ์ใช้เอง